สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูนับตังค์ครูสอนออนไลน์ค่ะ นี่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ สักครู่เดียว สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะที่มาช้าหนึ่งชั่วโมง ปกติจะมาเที่ยงตรงนะคะ อ่า เรียนเพลินค่ะทุกคนค่ะ เรียนเพลินเกินไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะนะคะ ขออนุญาตเช็คภาพก่อน มันเป็นที่สัญญาณครูหรือมันเป็นที่สัญญาณเรา มา โอ้ป้าอ้วนมาเร็วมากป้าอ้วนมาก่อนใครนะคะป้าอ้วน สวัสดีป้าอ้วนด้วย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สักครู่เดียว มา ขอดูสักครู่เดียว อ่า สักครู่ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ถ้าชัดพิมพ์ว่าชัดค่ะ ถ้าไม่ชัดพิมพ์ไม่ชัดให้ครูนับตังหน่อยนะคะ อ่า สะดุดค่ะ โอเค น่ารักมากนะคะป้าอ้วน โอเคค่ะ โอเค มาแล้วจ้า สวัสดีพี่กุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกปาร์ตี้นะคะ ตามมาจาก TikTok นั่นเอง มา วันนี้ใสๆ วันนี้คุณนับตังใสๆ วัยรุ่นชอบ สักครู่นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ มาแล้วโอเค เดินทางอยู่ค่ะครูโอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะป้าอ้วนเนาะ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ เดินทางอยู่นะคะ โอเค น่ารักมากๆเลย ตามมาค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะโหวันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหหัวข้อเด็ดมากเลยสามเทคนิค สามเทคนิคการ แจ้งเกิดหน้ากล้องโอ้โหหัวข้อหัวข้อคือเด็ดมาก <laughs> สุดยอดมาก มา พร้อม เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อนนะคะสวัสดีพี่นิชาค่ะ สวัสดีค่ะลูกนกนะคะสวัสดีค่ะ โอเค ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ไม่ว่าคุณนับตังจะไปที่ไหนนะคะโอ้โหลูกศิษย์ ตามไปที่นั่นนะคะโอ้โหน่ารักมากพร้อมยังเอ่ยพร้อมยังตอนนี้คุณนับตังพร้อมแล้ว พร้อมยังคะถ้าพร้อมพิมพ์มาว่าพร้อมค่ะเออพิมพ์มาว่าพร้อมค่ะไหนใครอยากได้สามเทคนิคแจ้งเกิดหน้ากล้องบ้างนะคะไหนใครอยากได้สามเทคนิคการแจ้งเกิดหน้ากล้องบ้างไหนใครอยากได้ไหนใครอยากได้ อ่า ตื่นเต้นนะคะบอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เออนะคะสักครู่เดียว เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนนะคะคอมเมนต์ขึ้นไหม โอเคพร้อมค่ะ น่ารักจัง โอเคค่ะ เย้ สวัสดีพี่พันธุ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ พร้อมค่ะนลูกปาร์ตี้บอกนะคะน่ารักมากเลย อุ้ยวันนี้คีย์แพงนะคะบอกก่อนว่าคีย์แพงมาก สำหรับคนที่ไหนใครเคยไลฟ์สดแล้วไหนใครเคยไลฟ์สดแล้ว ใครเคยไลฟ์สดแล้วพิมพ์มาว่าเคยไลฟ์นะคะพิมพ์มาว่าเคยไลฟ์แล้วนะมามา จะรออ่านคอมเมนต์นะคะไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์อันนี้มันช้าหรือว่ายังไง พร้อมค่ะโอเคโอ้อันนี้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์นี่หว่า เอออันนี้มันไม่ขึ้นคอมเมนต์มันสะดุด โอเค เดี๋ยวคุณดูก่อนนะคะ โอเคเคยค่ะครูโอเคคอมเมนต์อันนี้ขึ้นแล้ว เคยไลค์ค่ะโอเค วันนี้เป็นผู้โดยสารพร้อมค่ะครูนะคะโอเคนะคะใครที่ไลฟ์สดแล้วนะคะใครที่ไลฟ์สดแล้วไม่ปังไม่ยังไม่แจ้งเกิดนะคะเขาเรียกว่าอะไรยังไม่อุ้ยยังไม่มีคนติดตามเยอะเลยครูยังไม่มีเสน่ห์บนหน้ากล้องเลยแจ้งเกิดหน้ากล้องยังไม่แจ้งเลยค่ะครูคะไลฟ์สดทุกวันค่ะแต่ยังไม่ปังเลยนะคะมาเอาสามเทคนิคนี้นะคะกับครูนับตังได้เลยนะคะสามเทคนิคการแจ้งเกิดหน้ากล้องอ่าโอเคโอเคทุกคนบอกว่าพร้อมแล้วค่ะอยากได้เทคนิคกันอยากได้เทคนิคกันนะคะจะแย่อยู่แล้วนะคะมาพร้อมแล้วนะคะสะดุดไหมคะหรือว่าชัดเจน โอเคสวัสดีพี่อุไรวันค่ะสวัสดีค่ะโอเคนะคะมาเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยเทคนิคแรกนะคะเทคนิคแรกเทคนิคแรกนะคะคือ สามเทคนิคในการแจ้งเกิดหน้ากล้องครูต้องบอกก่อนว่า แต่ก่อนหน้านี้ครูก็ไม่รู้ว่าการที่เราจะทำให้เรามีเสน่ห์หน้ากล้องนะคะแล้วก็แจ้งเกิดหน้ากล้องของเรามันต้องมีข้อนี้หลายๆคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะครูทำไมมันจะง่ายจังเลยข้อแรกคืออะไรรู้ไหมคะ ข้อแรกคือ ยิ้มง่าย ยิ้มง่าย ไม่น่าเชื่อเลยแค่คำว่ายิ้มง่ายมันจะทำให้เราแจ้งเกิดบนหน้ากล้องได้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆแล้วเราไม่สามารถแจ้งเกิดได้ ไม่ใช่นะคะครูเองเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ออกหน้ากล้องแล้วแบบ หน้าบึ้งมากแล้วแบบตั้งใจนะคะนึกว่าอ่านข่าวหนูเข้าใจความหมายไหมนึกว่าอ่านข่าว นึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนึกว่าแบบอ่านข่าวแบบวิชาการสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณนับตังนะคะวันนี้ออกมาแบ่งปันนะคะสามเทคนิคการแจ้งเกิดบนหน้ากล้องนะคะ คือยิ้มยากมาก บอกเลยว่ายิ้มยากมาก ครูถามนิดนึงว่ามีใครชอบชอบคนที่แบบเครียดไหม ชอบดูอะไรที่แบบเครียดไหมแบบเข้าไปดูแล้วแบบ ยิ้มก็ไม่ยิ้ม หน้านี่แบบว่าเข่งเข่งขรึม หน้านี่แบบชอบไหมครูถามก่อนเออชอบอะไรที่มันแบบเคร่งขรึมชอบอะไรที่มันแบบฟังแล้วดูแบบ มันกดดันฟังแล้วแบบ มันเครียดฟังแล้วแบบ <laughs> มาเอาพลัง มาเอาพลังหรือมาเอาอะไรวะเนี่ยเคยไหม เคยไหมคะเคยไหมที่แบบ ว่าใครวะ นั่นน่ะพูดให้ใครวะ ด่ากูเปล่าวะ เคยไหมคะชอบไหมคะชอบแบบคนประเภทนี้ไหมชอบฟังไหม ฟังไปสงสัยไป ฟังไปเครียดไป ฟังไปแบบฉันมาดูสาระอะไรวะเนี่ย ชอบไหมชอบคนยิ้มตลอดน่ารักน่ารักค่ะพี่อุไรวันบอก <laughs> ครูก็เป็นเหมือนกันครูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ บางทีก็เครียดไปไหม บางทีก็ยิ้มบ้างก็ได้นะ คือคนน่ะเจออะไรมาเยอะแล้วค่ะทุกคนขาทุกแบบหนูเข้าใจความหมายไหมคือแบบคนเจอปัญหาคนเจอวิกฤตคนเจอยุคโควิดคนเจอแบบโอ้โหสถานการณ์ภายนอกอะไรก็ไม่รู้คือแบบดราม่าเยอะแล้วอะแล้วเข้ามาในหน้ากล้องกูยังเจอคนดราม่าอีก หนูคิดว่ามีคนอยากดูไหม มีคนอยากดูไหม เออดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะมี ถ้าเราอยากจะแจ้งเกิดบนหน้ากล้องของเรายิ้มเยอะๆ ยิ้มเยอะๆค่ะยิ้มเยอะๆยิ้มไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจที่จะยิ้ม เออไม่ต้องเกรงใจที่จะยิ้มโอเคไหมเออพี่นางบอกว่าสวัสดีค่ะโอ้โหพี่นางมาทุกวันเลยนะคะน่ารักมาก ยิ้มง่าย ยิ้มง่ายไม่ต้องรีบการไลฟ์สดไม่ต้องรีบ การไลฟ์สดคือมันมันเรียวทุกคนชอบอยู่แล้วเรื่องความเรียวเรื่องเรื่องเราไม่ได้แบบเฟกอะเข้าใจความหมายไหมเราไม่เฟกนะคะเออดังนั้นยิ้มเยอะๆนี่คือการแจ้งเกิด คุยเหมือนคุยกับเพื่อนกันเหมือนคุยกับพี่น้องโอเคไหมคะเออสวัสดีพี่ปิยมนนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่นางบอกว่ายิ้มเยอะๆค่ะครูสวัสดีพี่ประสิทธิ์ค่ะ คิดถึงคิดถึงนะคะพี่ประสิทธิ์แบบเป็นคนหนึ่งที่ติดตามมาเพจนี้นะคะเป็นปีแล้วมันขึ้นเลยใช่ค่ะพี่ทิชาบอกว่ายิ้มง่ายยิ้มเยอะๆครูเองครูก็ไม่ใช่คนที่แบบยิ้มง่ายนะตอนนั้นครูบอกก่อนครูไม่รู้ หนูเข้าใจความหมายไหมว่า เราออกมาหน้ากล้องเมื่อก่อนนะคะคือแบบเครียดมากแบบอุ้ยจริงจังมากจริงจังแบบเวลาพูดอะตาจะกระหล่นออกไปข้างนอกอยู่แล้วตาจะกระเด็นออกไปข้างนอกอยู่แล้ว คือมันแบบ ต้องถามต้องถามแฟนครู เจอครูแรกๆนี่รักเจอเจอแรกๆเป็นยังไงนะกลัว <laughs> เจอแรกๆค่ะและเอ่อไลฟ์สดกลัวค่ะเพราะอะไรถึงกลัวที่รักถามก่อนเพราะอะไรถึงกลัว
ก็ง่ายอยู่
<laughs> เพราะหน้าดุเออเพราะหน้าดุแววตาคือแบบน่ากลัวมากแม่คุณจะจริงจังกับชีวิตไปไหนเขากลัวเลยค่ะ เขาไม่เขากลัวคนหน้าดุคนพูดแบบจริงจังเออกลัวไปหมดเลยนะคะแต่ก่อนแฟนครูกลัวครูมากนะคะอืมใช่ค่ะพี่ปิยมนบอกว่าชอบอย่างครูค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยนะคะน่ารักมากนะคะน่าดูเกิน <laughs> ถ้าว่าฉันหรอถ้าว่าฉันน่ากลัวหรอเธอก็บอกสั่น <laughs> เออหน้าดุเกินเนาะเออสวัสดีพี่นกกี้ค่ะจริงแต่ก่อนคุณหน้าดุมากครูแบบ ไม่ได้นะคือแบบว่าแต่งตัวหวานจริงนะคะแต่แบบว่าหน้าดุมากแบบจริงจังมากทุกคน ทุกคนต้องมีความ อะไรนะสมมติสมมตินะคะ การที่ทุกคนจะไลฟ์สดให้เก่งนะทุกคนต้องมีแบบเสียงทรงพลังมากๆเลยนะ ทุกคนเข้าใจไหมคะ ทุกคนจะเข้าใจไหมคะทุกคนต้องทำทุกวันนะคะทุกคนต้องมีความสม่ำเสมอนะคะครูคิดในใจโอ้ยน้องมันก็เกินไปนะ <laughs> เข่งขรึมเข่งขังแบบจริงจังมากในชีวิตนะคะทุกคนเออ ดังนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะแจ้งเกิด ยิ้มเยอะๆยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ นะคะยิ้มบ่อยๆยิ้มง่ายยิ้มง่ายโดยอัตโนมัติแล้วคนจะเข้ามาหาเราเอง คนอยากจะอยู่กับคนที่อารมณ์ดีคนไม่อยากอยู่กับคนที่อารมณ์เสียค่ะ คนไม่อยากอยู่ใกล้ค่ะคนที่แบบอารมณ์ปี๊ดปาดค่ะ คนไม่อยากอยู่ใกล้พลังงานที่แบบ กดดันค่ะพลังงานที่แบบ มันไม่ได้ให้พลังเรา โอเคไหมคะโอเคไหมนะคะดังนั้นลองฝึกนะคะทุกคนฝึกได้ค่ะ ทุกคนฝึกได้ครูก็ฝึกนะคะครูก็ฝึกใช่ว่าครูมาปุ๊บครูจะเก่งเลยไม่ใช่นะคะเออไม่ใช่ครูจะเก่งเลยไม่ใช่นะอืม โอเคนะคะเทคนิคที่สองนะคะเทคนิคที่สองในการ แจ้งเกิดหน้ากล้องนะคะเออแจ้งเกิดหน้ากล้องนะคะคือ ออกกล้องบ่อย ดูก่อนมันสะดุดไหมคะที่รัก ทำไมของน้ำมันสะดุดอะ สักครู่นะคะครูดูก่อนเพราะว่าครูไม่อยากให้พวกเราพลาดคีย์แพงนะคะเพราะว่าครูจะได้เอาลง YouTube ด้วยนะคะที่สำคัญเลยนะเอออยากให้เราได้เอออยากให้เราได้ให้ครบอยากให้เราได้แบบเน้นๆเลยนะคะก็เลยแบบ ไอ้นี่ไปนิดนึงนะคะสักครู่เนาะครูขอดูก่อน ได้ไหมสะดุดไหมคะทุกคนเดี๋ยวครูขอดูก่อนนะ สักครู่นะคะไม่ใช่อะไรโทรศัพท์ครูค้างเอง <laughs> ประเด็นประเด็นคือโทรศัพท์ค้างเองค่ะทุกคนค่ะอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ชัดเจนเนาะ แชร์แชร์ค่ะพี่ละไม้บอกน่ารักมาก อ่า ได้ไหมคะ ออกกล้องบ่อยๆใช่วิ หัวข้อนี้ทำไมเด็ดจังเลยทุกคนคะ หัวข้อนี้เด็ดมากค่ะ สะดุดนิดนิดนึงใช่ไหมใช่ไหมโอ้ไม่อยากให้พวกเราสะดุดไม่อยากให้พวกเราแบบ เดี๋ยวนะนะครูขออนุญาตดูแป๊บนึงนะคะมันเป็นที่โทรศัพท์ครูหรือมันเป็นที่สัญญาณก็ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องจัดการให้เรียบร้อย เออ ต้องจัดการกับสัญญาณให้เรียบร้อยเพราะว่าเราจะได้เนื้อหาไปเต็มๆเนาะโอเคไหมตอนนี้โอเคยังเอ่ยตอนนี้โอเคไหมคะ อ่า โอเคเนาะ ชัดเจนแล้วนะคะเนี่ย ของที่เรามันชอบเด้งออกค่ะ นะคะมานะคะข้อที่สองก็คือออกหน้ากล้องบ่อยๆนะคะออกหน้ากล้องบ่อยๆนะคะคือการออกหน้ากล้องมีข้อดีนะคะมีข้อดีคือตรงที่ว่า เราเป็นดาราโดยอัตโนมัติ เราเป็นซุปตาโดยอัตโนมัติ ใช่ถ้าเราออกหน้ากล้องบ่อยๆ ถ้าคนเห็นเราออกหน้ากล้องบ่อยๆ เหมือนเราออกทีวี นี่คือการแจ้งเกิดของครูนับตังเหมือนกันค่ะครูนับตังก็ไม่ใช่คนที่เก่งนะคะไม่ใช่คนที่เก่งเลยไม่ใช่คนที่แบบออกมาปุ๊บแล้วแบบเก่งเลยอุ้ยพูดจาดีมากเลยไม่ไม่ใช่นะคะครูก็เริ่มจากการออกหน้ากล้องบ่อยๆฝึกออกหน้ากล้องฝึกออกหน้ากล้องนะคะอุ้ยตื่นเต้นไหมครั้งแรกตื่นเต้นมากปากสั่นแบบโอ้โห เต้นอย่างเดียว เต้นอย่างเดียวไม่คือแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร อืมเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร เออก็ได้แต่ เต้นอะ เออแล้วก็ออกมาทุกวันทุกวัน การออกหน้ากล้องของเรามันก็ความเขินอายมันก็ลดลงเออความเขินอายมันก็ลดลงนะคะโอเคไหมไหนใครออกหน้ากล้องบ่อยมาก อืมไหนใครออกหน้ากล้องบ่อยมาก ใช่ออกหน้ากล้องบ่อยๆเราจะ เขาเรียกว่าอะไร บางคนไม่รู้การออกหน้ากล้องบ่อยๆมันทำให้เราแจ้งเกิดได้ เหมือนวิถีเขาเรียกว่าอะไรวิถีเซเลบ เหมือนดาราเหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนเราเป็นเน็ตไอดอล ครูเล่าให้ฟังนะคะครูเคยครูชอบ ซี เอฟ เสื้อผ้าใช่ไหมแล้ว สองสาม ปีที่แล้วครูก็ชอบ ซี เอฟ แม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งเขาเขาเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ดีมากเลยเขาเป็นคนที่น่ารักเออแล้วเขาออกหน้ากล้องมาตลอดพอครูไปเจอนะคะล่าสุดครูไปเจออาทิตย์ที่แล้ว เขามีคนติดตามเขาเป็นหมื่นค่ะไม่ใช่มีคนติดตามเป็นหมื่นนะเวลาไลฟ์สดอะมีคนดูเขาเป็นหมื่น เขาเป็นดาราโดยอัตโนมัติอุ้ยทุกวันนี้ ปังง่ายเกิดง่ายดังง่าย เพราะอะไรเพราะเขาออกหน้ากล้องทุกวันเห็นไหมคะนี่คือการแจ้งเกิดนะคะนี่คือการแจ้งเกิดของเขาเห็นไหมอืม ใช่ เออออกหน้ากล้องบ่อยๆอยากแจ้งเกิดต้องออกหน้ากล้องเออเทคนิคแพงในคอร์สอีกแล้วนะคะพี่นกออกบ่อยค่ะใช่พี่นกออกบ่อยหนูค่ะไลฟ์ทุกวันใน TikTok และหน้าเฟซโอ้ รู้ตัวไหมว่าเราจะเป็นดาราหน้ากล้อง รู้ตัวไหมว่าเราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์หน้ากล้อง เราโคตรโชคดีมากที่เรากล้าออกหน้ากล้อง ใช่พ่อครูก็ไม่รู้บางทีเรา เราเดินไปหรือเราไปไหนเออมีคนจำเราได้เอ้านั่นครูนับตังนี่นะโอ้โหมันมันภูมิใจมากเลยนะคะทุกคนครูนับตังคะขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะอ่า น่ารักมากเลยนะบอกก่อนนะคะน่ารักมากเลยนะมันเป็นความภาคภูมิใจระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> เออนะอยากจะแจ้งเกิดออกหน้ากล้องบ่อยๆเนาะออกหน้ากล้องบ่อยๆอย่าลืมนะยิ้มง่ายออกหน้ากล้องบ่อยนะคะและข้อสามเทคนิคที่สามคือ น้ำเสียงของเรา น้ำเสียงของเราเป็นที่ดึงดูดมาก น้ำเสียงของเราเขาจะฟังไม่ฟังอยู่ที่น้ำเสียงของเราด้วย นอกจากอารมณ์ดีนอกจากยิ้มบ่อยนอกจากที่เราจะออกหน้ากล้องบ่อยคือน้ำเสียงของเรา สมมุติถ้าคุณน้ำตังพูด สวัสดีพี่อุไรวันสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่สราวุธด้วยนะคะสวัสดีพี่สราวุธนะคะสวัสดีค่ะ อ่าพี่ประสิทธิ์ขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจริงๆนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีเนาะเออกินข้าวยังเอ่ยอยากฟังไหมคะแบบน้ำเสียงไม่มีพลังเลยน้ำเสียงแบบโมโนโทนอะน้ำเสียงนิ่งมากแม่ อยากฟังไหมคะ ฟังไปจะหลับไปเอ่ยเออฟังไปจะหลับไปเอ่ย เห็นไหมคะครูเองเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ปรับเปลี่ยนน้ำเสียงของตัวเอง ครูเองเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ปรับเปลี่ยนน้ำเสียงของตัวเองเอาใหม่ จากที่เราพูดปกติเราใช้ปกติเลยเบเบ แต่เวลาเราออกหน้ากล้องโอ้โหคุณน้ำตังมีพลังมาก สวัสดีพี่สราวุธนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามตลอดนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะนี่ ใช้น้ำเสียงของเรา ให้ดึงดูดคน ปรับเปลี่ยนได้ไหมฝึกได้ไหมฝึกได้ครูเองครูก็ฝึก เออพี่อุไรวันบอก กรีดกรีดได้พรจากแม่ค่ะน่ารักมากๆเลยเออใช่ น้ำเสียงของเรา เราจะพูดเสียงปกติมันไม่น่าฟังค่ะมันง่วงนอน มันง่วงนอนค่ะ ถ้าเราพูดปกติ เราก็จะอยู่อยู่แบบ คลื่นธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราออกหน้ากล้องปุ๊บมันจะมีพลังอย่างครูเองทุกการออกหน้ากล้องของครูมันตื่นเต้นมาก มันตื่นเต้นมาก แล้วมันแล้วมันแบบมันอยากเปล่งเสียงอ่ะมันอยากพูดออกไปอ่ะ น้ำเสียงของครูมันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ อัด TikTok เหมือนกันพูดใน TikTok เหมือนกันใช้พลังงานสูง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าพลังงานสูงอยู่กับใครคะอยู่กับคนสำเร็จค่ะ พลังงานสูงอยู่กับใครคะ อยู่กับคนสำเร็จค่ะ เออ เก็ตไหม ไม่มีคนสำเร็จคนไหนพลังงานต่ำค่ะ นิ่งค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ฟังที่น้ำเสียงคุณอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้พลังงานสูงหรือพลังงานต่ำดูที่น้ำเสียง ดูที่น้ำเสียงตื่นเต้นกับเขาไหมอู้คุณน้ำตังพูดหนูอยากออกไปทำจังเลยเนี่ย คือคนที่ได้รับพลังงานแล้ว คุณได้รับพลังงานสูงแล้วคุณอยากทำ เมื่อไหร่ก็ตามสังเกตนะคะเราไปฟังใครแล้วเราอยากทำเราไปฟังใครแล้วเราแบบโอ้โหตื่นเต้นแบบเขา นั่นคือพลังงานสูง โอเคไหมคะใช่น้ำเสียงของเราเอง รีวิวสินค้าเหมือนกันสมมตินะคะสมมติคุณรีวิวสินค้า อ่ะที่รักเอาเอาแป้งมาให้เขาหน่อย แป้งไดมอนด์วาวค่ะ ใช่ อย่าปล่อยให้พลังงานเสียงของเรามันแบบตรงเป๊ะ monotone ไม่ สมมติเรารีวิวสินค้าเหมือนกัน รีวิวสินค้าสวัสดีค่ะเอาเอาเอาอัดครั้งแรกนะอันนี้คือต้นอันแรกนะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณน้ำตังจะมา รีวิวการใช้แป้งไดมอนด์วาวนะคะมันดีอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็แป้งไดมอนด์วาวนะคะเป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดมากค่ะ ผู้หญิงชอบใช้มากๆเลยสำคัญนะคะบางเบามาก กันแดดได้ด้วยนะคะแป้งไดมอนด์วาว ครูถามคำเดียวว่าเราอยากซื้อไหม <laughs> ถามคำเดียวว่าอยากซื้อไหม เออเห็นพิมพ์ริพาย ไลฟ์สดไหมอูครูแบบยังคิดเลยว่าผู้หญิงคนนี้เก่งมากเลยมีพลังงานสูงมากพลังงานไม่ตกเลยไอดอลของคุณนับตังเลยเห็นไหมเออแต่คุณนับตังไม่ค่ะ สาวๆคนไหนที่ต้องการแป้งนะคะตอนนี้ขาดแป้งมองหาแป้งนะคะแนะนำไดมอนด์วาวเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเป็นเนื้อแป้งที่บางเบามากๆใช้แล้วรู้สึกติดใจเลยค่ะกันเหงื่อกันน้ำนะคะสำคัญออกแดดยิ่งออกแดดยิ่งมีออร่ามากขึ้นค่ะทุกคนคะสาวๆที่ได้สั่งซื้อนะคะจะไม่สั่งซื้อแค่ครั้งเดียวค่ะกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากสำคัญเลยคืออย่างที่ครูบอกค่ะเนื้อนะคะบางเบามากคือแบบหน้าไม่ไม่วอกไม่ลอกไม่เทาแน่นอนนะคะกับไดมอนด์วาวของเราแพคเกจจิ้ง สวยหรูมากสวยหรูดูแพงมากๆเลย เห็นไหมคะอืมสังเกตไหมน้ำเสียงของเราเออน้ำเสียงของเราง่วงนอนเลยแม่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละเข้าใจอยู่ว่าเวลาเราพูดอะ พูดสบายๆพูดง่ายๆเออพูดแบบ พูดแบบสบายพูดง่ายแต่ น้ำเสียงของเรา มันน่าฟัง เออมันน่าฟังถามว่าเราฝึกได้ไหมเราฝึกได้แน่นอนนะคะง่วงนอนเลยแม่เห็นไหมเออ ใช่พลังเสียงน่าฟังชัดเจนพูดฉะฉาน ครูเองเป็นอีกคนหนึ่งที่พูดภาษาอีสานแล้วก็เป็นคนที่พูดเร็วมาก เป็นคนที่พูดแบบ รัว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาเสียสวัสดีทุกคนค่ะมาพบกับครูนับตังนะคะอดีตผู้ช่วยเภสัชกรค่ะลูกหลานชาวนาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ มันดีไหมมันดีแต่มันเร็ว เห็นไหม ครูเคยเป็นไงเออแต่ทุกวันนี้นะคะซอฟลงเยอะมาก เออสบายมากนะคะดังนั้นนะคะอยากใช้เทคนิคนี้นะคะในการแจ้งเกิด ออกหน้ากล้องสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะสามารถเอาไปใช้ได้เลยเนาะอืม สามารถเรียนรู้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรสามารถเรียนรู้ย้อนหลังได้เลยนะคะเอาเทคนิคนี้เอาไปใช้นะคะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะสร้างตัวตนนะคะอยากจะออกหน้ากล้องโอ้ยเมื่อวานนี้ก็ขี่แพงนะคะขี่แพงวันนี้อีกนะคะเรื่องของการออกหน้ากล้องเรื่องของการสร้างตัวตนครูนับตังชำนาญมากๆเลยนะคะจากคนที่ไม่มีอะไรจนลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นมีคนติดตามเยอะมากขึ้นจนสามารถสร้างรายได้ได้โอเคไหมคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะวันนี้ง่ายไหมถามก่อนวันนี้ง่ายไหมเราทำได้ไหมยิ้มง่ายๆยิ้มเยอะๆเราทำได้ไหมคะอ่าเราทำได้ไหมเออออกหน้ากล้องบ่อยๆเราทำได้ไหม เราทำได้ไหมออกหน้ากล้องบ่อยๆเราทำได้ไหมและน้ำเสียง ชัดเจนฉะฉานทรงพลังทำได้ไหมคิดว่ามันง่ายไหมอ่า สวัสดีโค้ชกอยบอกว่าสวยเก่งมากๆเลยค่ะน่ารักจังเออนะคะง่ายไหมง่ายพิมพ์มาว่าง่ายค่ะ อยากอ่านคอมเมนต์นะคะอยากอ่านคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณทุกการแบ่งปันขอบคุณนะคะที่มาคอมเมนต์ตลอดเลยนะคะน่ารักมากแล้วก็ติดตามครูนับตังไปทุกช่องทางนะคะ วันนี้ขออวยพรให้ทุกคนให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขายดีขายเฮงขายปังขอบคุณมากค่ะครูยิ้มเยอะๆโอเค นะคะและพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปละค่ะ